สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้บรรยากาศเงียบแหน่จักหน่อยครับ เมื่อวานนี้ม่วนซื่นโฮเซล เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดครับ
ไม่เข้าคุกไม่ได้บ่นี่ ไม่เข้า ไม่เข้า
ผู้ใดอยู่หั่น
หลายคนอยู่
สวัสดีครับ
มารับเงินเหรอ มารับเงินเหรอเนี่ย มารับเงินออมเหรอ
แล้วเงินออม
เป็นหยังกัน
มาโดนแล้วบ่พ่อ
บ่ กำลังมานี่แหละ
ได้เข้าไปนำเพิ่นบ่นี่
ฮะ
ได้เข้าไปนำเพิ่นบ่ หรือถ่ายอยู่ข้างนอก
ไปมา ไปสอง
เข้าไปในเรือนจำเลย
เข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่เรือนจำ เข้าไป โอ้ย เพิ่นม่วนแฮงทางใน
แม่นบ่
แม่น
โดนๆ เพิ่นได้ม่วนเด้
ม่วนกรีดกรารเลย
กรีดกรารเลยจ้ะ
เข้าไปเรือนจำกับโรงเรียน เพิ่นว่าจะไลฟ์สด 2 ทุ่ม ก็เลย ตอนนี้จักทุ่มละ ทุ่มครึ่งครับ พอดีล่ะ เพิ่นกำลังสิมานี่ ใส่เพิ่นสิไลฟ์หม่องใดคือบ่เห็นเวทีบ่
เวลาที่เมื่อคืนรายการ
เป็นจังได๋เมื่อคืนนี่
ฮะ เมื่อคืนผมบ่ได้มาดิ
อัดคลิปไว้หลายอยู่ใดบ่ทันได้ลง
พ่อบ่ได้มา
อัดคลิปไว้หลายอยู่ใดบ่ทันได้ลงอยู่
ลาเห็นนั่นละให้ไปยมพ่อเบิ่งอันแดนเซอร์เต้น เอาหยังยัดใส่นะเขา
พ่อบ่ได้มาเมื่อคืน อีหล่าจำผิด อีหล่าจำผิด
แท้
อันบางงานแล้วจอดรถอยู่หั่น แล้วขับรถออกไปไสล่ะบุ แล้วจอดรถอยู่หั่น
มื้อนี้กับมื้อวานคือต่างกันแท้
ผมบ่ได้มา พระเอก
บ้า
เอกจำคนผิด
อัดคลิปไว้อยู่
เอก
อัดคลิปไว้หลายคนอยู่บ่ทันได้ลง
ใจเย็นๆ เด้อพระเอกเด้อ
ถ้าแบกเมย์อยู่นี่
ไปหารอกินข้าวซะก่อน จังมาใหม่
ย่างพาพระเอกถ่ายคลิปอยู่ เงียบนะพ่อเนาะ
มื้อนี้เงียบครับ
พ่อกรรชัยก็บ่อยู่
เมื่อวานนี้
พ่อกรรชัยก็บ่
สนุกสนานเฮฮา นานๆ ทีปีละครั้ง
พ่อกรรชัยก็บ่อยู่ ขึ้นฮอด
เอามาเร็วโพด เพิ่นบ่ทันได้ตั้งอุปกรณ์กัน
เขาพูดแล้วว่า 2 ทุ่ม เพิ่นนัดมาทุ่มครึ่งเนาะ
เออ เพิ่นนัดทุ่ม เพิ่นนัด 2 ทุ่ม เฮามาเผื่อทุ่มครึ่ง
บ่เด้ ก่อนออกมาเพิ่นว่าทุ่มครึ่งเด้อ เพิ่น
บ่
เอิ้นมา
เนี่ยเขาก็ได้มา แตกต่างแฮง ว่าจะคือเฮฮาพาเสด็จแท้
ไปไสกันเบิด คือเงียบแท้ เข้าห้องกันเบิดแล้วบ่ เอา เฮาไปเลาะขึ้นลำสามคนนี่เป็นหยัง เกิด แม่กุ้งไปทางไหนเนาะแม่กุ้ง ครูเอไปทางไหนเนาะครูเอ เมื่อคืนนี่ไป <laughs> สุดยอดเลย พู้นเด้ รถอันนั้นมาแล้ว เอาไปติดเครื่องปั่นขึ้นติล่ะ
พระเอกสิรับติ
เปิดไฟแสงสีขึ้นเบิ่ง
ให้พระเอกลำก่อนหมู่อยู่มัน ลำกองไว้กองไว้แล้วก็พาไปนอนอยู่
เต้ยไปก่อนหมู่เลย แล้วก็ไปนอนถ่า แต่นี่เด้ อันนั้นของอันพี่แม็กกี้
เออ แม่นบ่ เพิ่นเอามาตั้งไว้แล้วเนาะ นั่นเด้ เพิ่นหามมาอยู่น่ะ มื้อแลงครับ มีรายการไลฟ์สด
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบ
เอ้า เฮาคือบ่ขี่รถตู้เข้ามานี่เลย มันว่างอยู่เด้เนาะ จอดได้อยู่เด้
คงจะสิบ่ไปนั่งคุยกันอยู่พุ่นคือเก่า
เนาะ เทื่อสิอันนี้โดนเติบอยู่ ทีมไลฟ์สดเพิ่นบ่ทันมาอยู่
ถ้าขอมายังถ่ายคลิปอยู่เด้อ อลิส พ่อมอสไม่เห็น พ่อไปไหน พ่อหายแล้วอลิส น่าจะน็อก เห็นไหม
ถอยมานี่แล้ว เดี๋ยวรถ อันนี้
พ่อ รถอันนี้คือเท่แท้ ใส่ดำอันนี้ลง
ใช้งานดีเด้นี่รถแบบนี้ ขนได้หลายพร้อม รถใช้งานเลย ติดดัมเข้าไปนี่แจ๋วเลย อลิส เต้นให้เบิ่งแหน่
อลิส เมื่อคืนอลิสสุดแฮง
แบบทั้งพ่อทั้งลูกเลย พ่อมอสอ่ะ สวัสดีค่ะ พี่มอสเหรอคะ ไม่ พี่มอสบอกว่ามานี่
แสดงว่า
ออกไปข้างนอก
ไปข้างนอกไกลไป เพราะว่าไฟมันมา
ว้าว
ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ วันที่ 17 กรกฎาคมครับ มื้อนี้ไปโรงเรียน แล้วก็เรือนจำ
แล้วก็เรือนจำอีก
เรือนจำนี่ เรือนจำสองหม่องครับ ฝั่งหนึ่งคนละฝั่ง เรือนจำฝั่งแรก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งสอง ฝั่งแรกผู้ชาย ฝั่งสองมีผู้หญิงนำ ผู้ชายนำ แล้วก็ไปโรงเรียนครับ แล้วก็มื้ออื่นมีคิว
โรงเรียนสองโรงเรียน
โรงเรียนครับ สองโรงเรียน ช่วงก่อนเที่ยงแล้วก็หลังเที่ยง ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ วันที่ 17 กรกฎาคม ฝากพี่น้อง FC อย่าลืมอย่าพลาดพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ ฝากพี่น้องติดตามนำครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
ติดตามกันได้หลายเด้อค่ะเด้อ
ทางเพจก็เป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เฟซบุ๊กตอนนี้ยังใช้บ่ทันได้ครับ เพื่อพี่น้อง FC สิสงสัย แชทมาว่าคือสิบ่อ่านบ่ตอบนะ ใช้บ่ทันได้ครับ
อาจสิสมัครเฟซใหม่
ครับ ถ้าเป็นโพสต์ก็จะใช้เพจแทนก่อนครับ ช่วงนี้ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ